ชมครับนับจากวันนี้ไปก็อีก สิบ วัน คลื่นความถี่โทรศัพท์มือถือ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์จะสิ้นสุดสัญญาสัมปทาน วันที่ สิบห้า กันยายน
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวนะครับ ความสงสัยความกังวลหลาย ๆ เรื่องเนี่ยกสทช พยายามจะอธิบายนะครับ แล้ววันนี้ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจะไม่เกิดซิมดับอย่างแน่นอนนะครับ เราติดตามเรื่องนี้จากคุณปรินดาคุ้มธรรมพินิจครับ
อย่างที่เราทราบกันก็คือเป็นวันสิ้นสุดสัญญาสัมปทานของคลื่นโทรศัพท์มือถือ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ สิบห้า กันยายนจะมีอะไรบ้าง และผู้ที่ถือเลขหมายเหล่านี้ที่มีจำนวนมากมายต้องทำตัวอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะคะ ดิฉันอยู่กับท่านดรสงขลาวิชัยขัตถคะ ท่านที่ปรึกษากสทช และท่านดรเจษฎาศิวลักษณ์ เลขานุการดรเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณ รองประธานกสทช ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นที่จะถามคำถามที่ผู้บริโภคอยากรู้ที่สุดก็คือว่าหลัง สิบห้า กันยายนจะเกิดอะไรขึ้นจะต้องทำตัวยังไง ขอเท้าความกลับไป มีคนสงสัยเยอะมากนะคะ ท่านว่าในเมื่อทราบอยู่แล้วว่าสิ้นสุดสัญญาสัมปทานคือวันไหนทำไมการประชาสัมพันธ์หรือว่าโอนย้ายเลขหมายอะไรต่างๆทำไมไม่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ตั้งนานแล้วทำไมเพิ่งมาเร่งทำเอาในช่วงนี้
อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า งานที่กสทช ที่ต้องที่ถือว่าเป็นงานเร่งด่วนที่สุดเลยนะครับนับแต่เข้ารับหน้าที่เนี่ยก็คือการจัดทำแผนบริหารคลื่นแล้วก็การจัดประมูลคลื่น สามจี
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยใช้เวลาไปกว่าปีเศษนะครับ
อืม
ส่วนคลื่นคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยที่ ทราบว่าจะหมดอายุเนี่ยก็ได้เขียนไว้ในแผนบริหารคลื่นความถี่ว่าเมื่อสัญญาเนี้ยเมื่อสัญญาให้ใช้คลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ระหว่าง แคท กับ True และระหว่าง แคท กับ ดี พี ซีสิ้นสุดเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้เอาคลื่นนี้มาประมูลใหม่
อืมชัดเจนอยู่แล้ว
นะครับ ทีนี้เอามาประมูลใหม่เนี่ยมันก็มีประเด็นที่สองที่ต้องถามว่า เราเพิ่งสร้าง สามจี เสร็จ สามจี เนี่ยประมูลได้ผู้รับใบอนุญาตไปแล้ว
ค่ะ
ถามว่าผู้รับใบอนุญาตเขาต้องทำอะไรต่อเขาก็ต้องไปสร้างโครงข่ายเพื่อสามารถให้บริการได้ใช่ไหมครับขณะนี้เขาเพิ่งทำไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแล้วก็คาดว่า ภายในปีนี้อาจจะทำได้ ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตามเอ่อตามประกาศของเราเนี่ยเรากำหนดว่าภายในสองปีแรกเนี่ยจะต้องสร้างโครงข่ายให้ได้
ค่ะ กำ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ของพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสี่ปี อันนี้อันนี้เป็นสองสองเรื่องแล้วนะครับที่เห็นว่าเมื่อ สามจี ยังไม่พร้อมเนี่ย
อืม
การที่จะเอาคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งเป็นคลื่นที่เหมาะสำหรับการประมูล สี่จี เนี่ย
มาประมูลใหม่
มาประมูลใหม่เนี่ยนะครับมันก็ทำไม่ได้อันนี้คือคือคือภาพทางเทคนิคแต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นข้อกฎหมายที่สำคัญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยู่ดีๆกสทช.จะไปประกาศบอกว่าสัญญาสัมปทานสิ้นสุดขอให้ผู้ใช้บริการที่อยู่ในคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ของ True Move กับของ ดี พี ซี เนี่ยให้ย้ายไปอยู่ค่ายอื่นเนี่ย ในทางในข้อกฎหมายเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่าเราทำได้มากแค่ไหนเพราะเท่ากับว่าเป็นการ
ค่ะ
ไปประชาสัมพันธ์ก่อนที่สัญญาเขาสิ้นสุดเพราะสัญญาสัมปทานเนี่ย นะครับ ผู้ให้ผู้ให้สัมปทานผู้รับสัมปทานเนี่ยเขาผูกพันกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาก็ได้ส่วนแบ่งรายได้ให้กับผู้ให้สัมปทาน แต่ถ้าเราไปรีบประกาศบอกให้รีบโอนย้าย
อืม
ใช่ไหมความเสียหายมันจะเกิดขึ้นกับใคร
มันเกิดผลกระทบทางด้านธุรกิจของเขาอีกค่ะ
นะฮะผล ซึ่งซึ่งแน่นอนละเขาคงเขาคงมองว่าอันนี้ไปไปสร้างภาระหรือไปไปทำให้เขาเสียหายได้หลังวันที่สิบห้ากันยาแล้ว
ค่ะ
อะไรจะเกิดขึ้น ซึ่งผมก็เข้าใจว่าคงไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกครับ ตื่นตื่นนอนขึ้นมาท่านก็ยังใช้โทรศัพท์ได้อยู่เพราะมีประกาศฉบับนี้
ค่ะ อ่าผู้ที่ถือเลขหมายนี้นอนหลับไปตื่นมาก็ใช้ได้เหมือนเดิมซิมไม่ดับ
ครับ
อันนี้ยืนยันตรงนี้
ครับผม
ค่ะ แล้วผู้บริโภคเขาควรจะทำตัวยังไงคะ ตื่นมาเพราะว่าซิมไม่ดับเสร็จเนี่ย มันเห็นว่ามีมาตรการในการคุ้มครองเยียวยานานหนึ่งปี ระหว่างนี้เขาต้องทำยังไงใช้เลขหมายนี้ต่อไปได้เรื่อย
นิดนึงครับต้องเสริมท่านอาจารย์สงขลาประเด็นประเด็นประเด็นแรกเรื่องการประมูลคลื่นที่บอกว่าทำไมไม่รีบประมูล
ๆค่ะค่ะเชิญค่ะ อืม
ประเด็นก็คือเราทำการประมูลคลื่นแรกก็คือคลื่น สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์
ค่ะ
ซึ่งคลื่นนี้เป็นคลื่นที่ไม่มีการใช้งานอยู่ไม่มีคน
เป็นคลื่นว่างๆอยู่แล้ว
ว่างอยู่แล้วแล้วเรื่อง
ค่ะ
สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์การเตรียมการเนี่ยเตรียมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แล้วเรามาสานต่ออีกทีหนึ่งในขณะที่คลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ไม่ไม่ได้มีการเตรียมการเลยการเริ่มต้นของกสทช.ชุดนี้เริ่มต้นเมื่อเดือนตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เริ่มการศึกษาทั้ง
ค่ะ
สองจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดแปด พร้อมๆกันในเวลาใกล้เคียงกัน
อืม
แล้วความยากของคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เนื่องจากไม่มีการศึกษามาก่อนแล้วคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยมีคนใช้อยู่ตามที่ท่านอาจารย์สงขลาว่าเกือบ ยี่สิบ ล้าน
ค่ะ
มันมีความยากอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อืม
ว่าอยู่ๆจะไปประมูลปุ๊บแล้วคน ยี่สิบ ล้านจะเอาเขาไปไว้ที่ไหน
อืม
นั่นนะครับเป็นประเด็นที่ที่มันมีเรื่องระยะเวลาแล้วก็วันนี้ที่มีบอกว่ามีประกาศมาตรการเยียวยาการประกาศมาตรการเยียวยาเนี่ยเยียวยาผู้บริโภค
อ่า เพราะมีคนมองเยอะนะคะว่าเยียวยาผู้ประกอบการ เพราะเหมือนยืดระยะเวลาสัมปทานให้เขาเพิ่มอีก
ประเด็นที่สำคัญก็คือผู้บริโภคใช้อะไรอยู่ให้ใช้ได้เหมือนเดิม
อืม
แล้ว ผู้ประกอบการทั้งด้านด้านผู้ให้สัมปทานแล้วก็ผู้รับสัมปทานซึ่งณวันที่สิบห้ากันยายนจบสิบห้าสัมปทานไม่มีแล้วคือคนที่ที่ทั้งผู้ประกอบการผู้ให้สัมปทานและผู้รับสัมปทานต้องไม่ได้ประโยชน์ในช่วงมาตรการเยียวยา ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับเพียงแต่ว่าดูแลให้ลูกค้าใช้ใช้บริการได้เหมือนเดิมคราวนี้ช่วงระยะเวลาหนึ่งปีมันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่าง ถ้าผู้ประกอบผู้ใช้บริการ
ค่ะ
อยากจะย้ายไปคลื่นอื่นอยากจะย้ายย้ายไปใช้ สามจี
ค่ะ
ท่านก็ย้ายได้ครับแต่ว่าแต่ท่านต้องไปหาเครื่องโทรศัพท์ที่รองรับ สามจี ไม่ว่าจะเป็นคลื่นแปดร้อยห้าสิบหรือคลื่น
อืม
สองพันหนึ่ง
ค่ะ
ประเด็นต่อมาถ้าท่านอยากจะย้ายไปคลื่นอื่นที่รองรับระบบ จี เอส เอ็ม ก็คือคลื่นเก้าร้อยเมกะเฮิรตซ์ของ เอ ไอ เอส นะครับที่มีใช้แต่ประเด็นก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็หมดสัญญาสัมปทานวันที่สามสิบ
อีก
กันยายนหมดเหมือนกันว่า
อืม
มันก็จะอาจจะต้องมีเรื่องของ ของการดูว่าจะต้องมีการสิ้นสุดสัมปทานต้องมีการประมูลคลื่นความถี่อีกเหมือนกับคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือย้ายไปคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ของผู้ให้ประกอบการรายอื่นที่อยู่ใต้สัมปทานก็คือของบริษัท
อืม
ดี แท็ก
ค่ะ
ซึ่งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้ต้องดูที่ผู้ใช้บริการแต่ทั้งที่ทั้งนั้นประกาศเยียวยาจะหมดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ขอถามตรงนี้เลยว่าแล้วผู้ให้บริการทั้งสองเจ้าเนี่ยทั้ง ดี พี ซี ก็ดีหรือว่า TrueMove ก็ดีเขาประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้บริการของเขามากน้อยแค่ไหนคะ
ณขณะนี้เท่าที่ผมติดตามข่าวเนี่ยนะครับ เอ่อยังไม่มีการประชาสัมพันธ์อย่าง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 เป็นระบบนะครับ
อืม
แต่ข่าวที่ออกไปเนี่ยประชาชนส่วนใหญ่ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่ทราบ
เอาละค่ะก็คิดว่าได้สาระความรู้มากมายพอสมควรนะคะโดยเฉพาะสำหรับผู้ใช้บริการคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย นะคะแน่นอนว่าซิมของคุณไม่ดับนะคะแล้วก็จะมีมาตรการในการคุ้มครองเยียวยาต่อไปสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับท่านดรสงขลาวิชัยขัตคะที่ปรึกษากสทชนะคะและดรเจษฎาศิวลักษณ์ท่านเลขานุการของดรเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณรองประธานกสทชขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ คุณปรินดาคุ้มธรรมพินิจด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการไขข้อข้องใจกับการนับถอยหลังคลื่นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะที่จะหมดสัญญากันไป
ครับ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้ามาพบกับเปิดสนามค่ะ